ให้คุณเต้นด้วย 怎么你们不跳了呀？啊？好，可以去跳吗？啊？ 凱旋凱旋讓可大波波麻煩各位多多支持謝謝謝謝謝謝那我謝過好啊 <laughs> <laughs> <那我切一会。laughs> okay, <太累了>。Thank you, <laughs> thank you. งานวนนี้นะครับจบด้วยการแสดงสองชุดเนี่ยในห้องแต่งงานนะครับห้องพิเศษหมายเลขเก้าเยี่ยมเยี่ยม มันกำลังรอการแสดงค่ะก็เลยยังไม่ไป